วันนี้ผมได้เมื่อกลางวันช่วงบ่ายก็ได้มีโอกาสไปร่วมสัมมนา ที่บริษัทแอปโก้นะครับ เป็นสัมมนาเกี่ยวกับสุขภาพ ชื่องานสัมมนาว่ามังคุดเสริมฤทธิ์พลังธรรมชาติ ต้านโรคร้าย ก็คือพอดี บริษัทแอปโก้เนี่ยเขาก็เป็นบริษัทมหาชนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ผมก็ เริ่มรู้จักบริษัทนี้มาเมื่อก็ประมาณปีกว่าแล้วจำได้ว่า รู้จักโดยบังเอิญก็คือจากสื่อออนไลน์เนี่ยนะฮะตั้งแต่เมื่อต้นปีที่แล้ว แล้วก็เข้าไปศึกษาข้อมูลดู ที่ผม สนใจบริษัทนี้ก็เพราะว่าเห็นว่าหนึ่ง เป็นบริษัทมหาชนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ เขาก็เคลมว่าได้รับรางวัล มากมายเลย ไว้รายละเอียดค่อยเล่าสู่กันฟังเพราะจำไม่ได้ <laughs> เพราะรางวัลเขาเยอะมาก แล้วก็ ประการที่สอง พอดีผมก็สนใจเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพนะครับ เนื่องจากเราก็เข้าสู่ วัยอะไรนะ เดี๋ยวนี้เขาบอก ถ้าสมัยก่อนนี่อายุ60อัพก็คือเป็นวัยสูงอายุใช่ไหมแต่ว่าปัจจุบันนี้60นี่ วัยเริ่มต้นหรือไม่ใช่วัยกลางคนหรือเปล่า <laughs> เอาเผลอไปบอกอายุตัวเอง ก็ประมาณนั้น <laughs> ผ่านไปเรื่องนี้ ก็คือพอเรา ต้องการดูแลสุขภาพเนี่ย คือถ้า ง่ายที่สุดคือเราก็ต้องออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันนะครับ แต่เนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ย ไม่ใช่บางครั้งหลายครั้งเลยคือ เราอาจจะแบบ ไม่มีวินัยมากพอในการที่จะจัดสรรเวลาเพื่อออกกำลังกาย ก็ผมก็ ห่างหายจากการออกกำลังกายเนี่ยมานานแล้วเพราะเนื่องจากว่า ครั้งสุดท้ายที่เคย ออกกำลังกายอย่างจริงจังเมื่อสมัยหลายปีก่อนนะก็คือเข้าไปเป็นสมาชิกฟิตเนสตามที่มันจะมีสาขาอยู่เยอะตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยนะฮะ คือไป เช่นว่า พอเราเป็นสมาชิกเนี่ยเรา สะดวกเข้าสาขาไหน เราก็ไป ออกกำลังกายสาขานั้น ก็สะดวกดี แต่ที่ หยุดมาหลายปีเนี่ยเพราะว่า เนื่องจากอาจจะเป็นการเข้าไปใช้เครื่องออกกำลังกายในฟิตเนสเนี่ยผิดวิธีอันนี้ผมเข้าใจเอาเองนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านั้นที่ผมจะมีปัญหา คือผมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเคยมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นซึ่งตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไร ก็คือมันจะมีอาการปวดร้าวลงขานะครับปวดจาก เอวสะโพกเนี่ย แล้วก็ ถ้าเรายืนนานๆปุ๊บมันก็จะร้าวลงขา ซึ่งตอน นั้นก็เป็นเพราะว่า เราทำงานที่แบบยืนนานด้วยมั้งฮะตอนนั้นก็ประกอบกับ ไปออกกำลังกายอาจจะผิดวิธีเพราะว่าตอนนั้น ที่ไปใช้บริการฟิตเนสเนี่ยก็ไม่ได้มีเทรนเนอร์ไม่ได้มีอะไรก็คือเรียนรู้ตัวเอง ก็เลยเดาว่าผมอาจจะไปใช้เครื่องมือที่เกี่ยวกับการดึงขา แล้วเราอาจจะฝืนมากเกินไป ทำให้ปวดหลัง ตอนแรกไม่รู้เป็นอะไร ก็เลยไปหาหมอ ก็ หมอตรวจ หลายอย่างให้ยกขาให้ทำนู่นทำนี่ก็ วินิจฉัยว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องหมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับก็ต้องทำกายภาพ อยู่เป็นหลายเดือนเลยครับ ทุกวันนี้ก็ยัง จริงๆก็จะว่าหายก็ไม่เชิงนะมันก็คือถ้าเรา เคลื่อนไหวผิดท่านิดหนึ่งเนี่ยบางทีอาการ เดิมๆก็จะกลับมา นั่นก็คือทำให้เราต้องตั้งสติในการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ ทีนี้ ผ่านมาหลายปีพอ อายุเรามากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะรู้ตัวเองนะว่าสุขภาพเรามันไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะนั้นก็ต้องตัดสินใจเริ่มต้น นับหนึ่ง ใหม่ในการออกกำลังกายก็คือเริ่มต้นโดยวิธีง่ายๆคือ เดินออกกำลังกายนะครับ ซึ่งวันแรกที่ผมเดินออกกำลังกายคือเป็นวันแรกที่ผม ขึ้นมา Live วันแรกด้วยเหมือนกันก็คือเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ก็ทดสอบการ Live ด้วยการออกกำลังกายอยู่3วันมั้งฮะ3วัน ก็ดีครับเป็นการตัดสินใจเริ่มต้น เพราะไม่งั้นเราก็จะไม่ได้เริ่มสักทีนะครับ ก็อีกครั้งครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาผมต้อมบางพลัดนะครับกับ รายการสัพเพเหระก็พูดไปเรื่อยนะครับ ยังไม่มี แบบแผนแน่นอนก็คือเป็นการ Live แบบธรรมชาตินะครับเพราะว่า มือใหม่หัดขับครับ ก็ คนใหม่ๆก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ learning by doing แต่สำหรับคนเก่าๆที่อาจจะเคย เข้ามาเจอผมแล้วนี่ก็ ทนนิดนึง หรือไม่ก็เป็นการทบทวน สิ่งที่ผมกำลังพยายามจะเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับการขึ้น Live ก็คือมันมีเครื่องมือมากมายนะครับอย่างเช่น ปุ่มแชร์เนี่ยเมื่อกี้ก็ลองแชร์ไปแล้ว ส่วนไอ้ปุ่มปรับปรุงนี่เอฟเฟกต์เสียงคงไม่เล่นแล้วครับเพราะว่าคราวที่แล้วเล่นแล้วพลาด เปลี่ยนเสียงตัวเองเป็นชิปมังโดยไม่รู้ตัว ก็ ก็เริ่มคุ้นเคยครับเอฟเฟกต์ต่างๆครับ ถ้าเพื่อนที่เคยขึ้นไลน์ก็จะเข้าใจครับว่ามันมีหน้าจอเราเนี่ย ถ้าเราไม่ใช้อุปกรณ์เสริมหรือ sound card อะไรเลยเนี่ยมันก็มี เอฟเฟกต์เครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆให้เรา เล่นมากพอสมควรนะครับ แล้วก็โอเคอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าสู่กันฟังก็คือมันมี ปุ่มหนึ่งที่ สังเกตไหมฮะอย่างเช่นว่าเวลาเราจะหยิบ present อะไรหน้าจอเนี่ย เช่นว่า หนังสือตอนนี้พอดีผมไม่มีหนังสืออยู่ใกล้มืออันนี้ก็ได้ปฏิทินสมมติ นี่ปฏิทินใช่ไหมฮะ สมมติว่า ผมอาจจะหยิบสมมติว่าปฏิทินนี่คือหนังสือผมอาจจะแบบอยากแนะนำเพื่อนว่า เกี่ยวกับหนังสือดีๆสักเล่มหนึ่ง สังเกตไหมฮะว่าหลายครั้งที่เราเอาตัวหนังสือขึ้นเนี่ยมันจะกลับหัว มองมาเห็นไหมฮะมันจะกลับหัวอ๋อนี่มันซิดไปหน่อย ตืดตืดโทษทีครับมันจะกลับหัวเนี่ยฮะ แต่อันนี้สังเกตว่ามันไม่กลับหัวแล้วคือมันสามารถอ่านได้เหมือนที่ผมเห็นเลยก็คือ ghost อย่างเงี้ย แต่ทีนี้ก็ใช้ว่า go sunny go อะไรเงี้ยฮะก็อ่านได้เลย ก็เพิ่งไปค้นพบ ว่ามันมีปุ่มที่สามารถทำให้หนังสือไม่กลับหัวนะครับ ก็คือรู้สึกถ้าจำไม่ผิดผมไปฟัง เพื่อน ก็เพื่อน ในไซเบอร์นะครับที่ แก Live มานานแล้วเป็นโปรขั้นหนึ่งแล้วแกก็แนะนำว่า ก็ต้องทำอย่างนี้ตอนก่อนขึ้น Live ใช่ไหมฮะก็เข้าไปที่ ปุ่ม3ขีดด้านข้าง ปุ๊บมันจะก็ขึ้นมา feature ต่างๆมากมายเลยก็ไล่อ่านไปทีละบรรทัดจะไปเจออันนึง ตรงประมาณกลางๆอะฮะ ใต้คำว่าสลับกล้องมันจะเป็นเมนูว่าสะท้อนวิดีโอของคุณซึ่งปกติเนี่ย ตอนที่ผมเปิดเข้ามาดูเนี่ยปุ่มเนี้ยมันเปิดอยู่ อันนี้เขาบอกว่า ก็แค่ปิดปุ่มสะท้อนวิดีโอของคุณไอ้ปัญหาเรื่องตัวหนังสือกลับด้านก็จะหายไปนะฮะก็ กลับมาเรื่องเดิมครับที่เมื่อกลางวันที่ผมได้มีโอกาสไปร่วมสัมมนาสุขภาพที่ออตโก้นะครับ ก็ สโลแกนของงานสัมมนานี้ก็คือ การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลเป็นมิติใหม่ ในการดูแลสุขภาพนะครับ โดยหัวข้อสัมมนาวันนี้ใช้ชื่อว่า มังคุดเสริมฤทธิ์ พลังธรรมชาติต้านโรคร้าย ก็คือ มีท่านอาจารย์พิเชษฐ์วิริยจิตตานะครับเป็นหัวหน้าคณะเป็น CEO ของ เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของแอปโก้ด้วยแล้วก็เป็นในฐานะหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation BIM ซึ่งเป็นทีมวิจัยของบริษัทนะฮะ Operation BIM BIM นี่ก็ย่อมาจาก ลืมเฉยเลยครับ Balance สมดุลก็คือ balance นะบิมก็ย่อมาจากคำว่า balancing immunity ก็คือ ตามสโลแกนนะฮะ การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลเป็นมิติใหม่ในการดูแลสุขภาพ เพราะว่า ท่านอาจารย์พิเชษเนี่ย ท่านได้ทำวิจัย โดยเริ่มต้นจากเปลือกมังคุดเนี่ยมาร่วม น่าจะสัก ตั้งแต่ประมาณปี 2520 กว่าก็โอ้ร่วม 30-40 ปีแล้วฮะ แล้วท่านก็ทำวิจัยมาเรื่อยแล้วก็ปัจจุบันนี้ ผลงานวิจัยก็ออกมาเป็น สูตร วัฒนชีวาที่ว่าเป็น ผลิตภัณฑ์ของแอปโก้ในระดับเกรดพรีเมียมเลยนะฮะ คำว่ามังคุดเสริมฤทธิ์เนี่ยมันก็ไปเสริมฤทธิ์กับ ผลไม้ อีก5ชนิด อีก4ชนิดรวมกันเป็น5ชนิดก็คือจะมี มังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและใบบัวบกนะครับ เสริมฤทธิ์ในสัดส่วนที่เหมาะสม ก็กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวหนึ่งที่ ช่วยให้ ร่างกายเราเนี่ย มีสุขภาพ ดีก็คือเป็นการดูแลสุขภาพในเชิงป้องกันนะครับในเชิงป้องกัน ทีนี้ ที่ว่ามันเป็นมิติใหม่เพราะอะไรเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆ เคยศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะครับ จะพบว่า มันก็จะแบ่งเป็น2ประเภทก็คือว่าโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากการติดเชื้อโรคนะฮะเช่นว่าเชื้อไวรัสเชื้อราเชื้อแบคทีเรียอะไรเงี้ยอย่างที่เห็นชัดเลยอย่างไอ้ที่วิกฤตโควิด -19 ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง ที่มันกลายพันธุ์มา ซึ่งทุกวันนี้มันก็ยังกลายพันธุ์อยู่เลยนะครับ แต่ถ้าร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเนี่ยมากพอ ก็โอกาสที่จะติดเชื้อก็จะมีน้อยนะฮะหรือไม่ ถึงติดแล้วก็คือ หายเร็วแล้วก็อาการไม่หนักอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง การที่เรา ไม่สบายโดยการติด เชื้อไวรัสเนี่ย ในทางการแพทย์ก็คือรักษาด้วยการ ป้องกันด้วยการฉีดวัคซีนนะครับที่เรา ไปฉีดกันนะครับวัคซีนมีตั้งแต่ สมัยของวัคซีนอะไรนะ ของอู่ฮั่นนะฮะ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยเป็นวัคซีน mRNA ปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่ก็ฉีดกันนะฮะ mRNA ก็คือเป็น เพื่อป้องกันนะครับ อันนี้คนป่วยแล้วก็ต้องไปรักษาส่วนใหญ่ไอ้โรค อุบัติใหม่เนี่ยก็ ยังไม่มียา รักษาก็รักษาตามอาการนะครับ นั่นก็คือประเภทหนึ่งของ ความเจ็บป่วยส่วนอีกประเภทหนึ่งซึ่งเป็น ส่วนใหญ่เลยนะครับก็คือ เป็น ภาวะ เจ็บป่วยจากอาการเขาเรียกนะโรคเสื่อมนะพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านเขาเรียกโรคเสื่อมก็คือว่า เป็นโรค ถ้าศัพท์ทางสาธารณสุขเขาเรียกโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ก็คือใช้ชื่อย่อภาษาอังกฤษว่า NCD ก็ น่าจะย่อมาจากอะไรนะ non communicate อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ทีนี้ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย สังเกตไหมครับเวลาเราผ่านไปตามโรงพยาบาลโดยเฉพาะโรงพยาบาลของรัฐเนี่ย จะมีบางทีจะมีคนไข้มาเข้าคิวรอกันตั้งแต่ตี 5 6 โมงเลยอย่างเงี้ย ถ้าซูมไปเนี่ยส่วนใหญ่เลยผมว่า 70-80% ก็คือเจ็บป่วยจากโรค NCD นะฮะโรค NCD ก็อะไรก็คือโรคเสื่อมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเบาหวานหัวใจหลอดเลือด พูดง่ายคือพอเริ่มเป็นสักโรคหนึ่งเนี่ยมันจะประโดมิโนโรคต่างๆจะตามมา จากเบาหวานก็ เป็นหัวใจเป็น โรคหลอดเลือด อะไรอย่างเงี้ยฮะ ซึ่ง เมื่อวานก็เห็น กระทรวงสาธารณสุขก็กำลังรณรงค์กันมาเพื่อให้คนไทยห่างไกล โรคเสื่อมเหล่านี้ ทีนี้ จะดีกว่าไหมครับถ้า การที่เราจะ ปล่อยให้เราเจ็บป่วยเนี่ยก็คือ ดูแลตัวเองในเชิงป้องกันก็คือ กันไว้ดีกว่าแก้ตามโบราณที่ว่าแย่ก็จะแก้ไม่ทันอะไรนะครับ ซึ่งในงานสัมมนาเนี่ยผมก็สรุปสั้นๆได้ว่า ถ้าเราสามารถสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายเราให้สมดุลเนี่ยนะครับ เราก็ อาจจะไม่เจ็บป่วยเลยหรือเจ็บป่วยก็ไม่หนักหายเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ไม่ต้องไปพึ่งยามาก คือถ้าเป็นการแพทย์ทางการแพทย์ก็คือมันก็คือป่วยแล้วก็ไปรักษาใช่ไหมก็ต้องกินยาจริงๆยามันก็เสมือนเป็นสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายนะครับซึ่ง จะดีกว่าไหมถ้าเรา ป้องกันไว้ก่อนที่มันจะเป็นนะครับ ทีนี้ จริงๆแล้วธรรมชาติตามธรรมชาติเลยมันก็มีอาหารมากมายที่เรา กินเขาเรียกกินอาหารเป็นยาได้นะฮะเช่นว่าพืชผักผลไม้ต่างๆอย่างที่ผมเอ่ยไปเมื่อกี้ที่ว่า ทางเอฟโกมาทำวิจัยเป็นแคปซูลเล็กๆที่ว่า เริ่มต้นจากมังคุดแล้วก็มาเสริมฤทธิ์กับ ผลไม้4อย่างก็คืออะไรนะ งาดำถั่วเหลืองฝรั่งและใบบัวบก มาเสริมฤทธิ์ในสัดส่วนที่เหมาะสม ก็จะออกมาเป็น สูตร ที่จะดูแลสุขภาพเราในแต่ละด้านแต่ละด้านเลย ซึ่ง ที่บอกว่าถ้าธรรมชาติเราสามารถกินพืชผักผลไม้พวกนี้ได้เนี่ย เราก็สามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองได้เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่า ไอ้ผลไม้ทุกอย่างเช่นผลไม้5อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย เราต้องกินปริมาณ เยอะๆมากเลยฮะเป็นแบบหลายๆกิโลต่อวันเนี่ย ซึ่ง มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะที่เราจะกินให้ครบตามสัดส่วน แต่ด้วยผลงานวิจัยของคณะ วิจัย Operation BIM เนี่ยก็คือว่าทำให้เราได้ สัดส่วนที่เหมาะสม ที่จะดูแลสุขภาพเราได้ใน1แคปซูล เล็กๆซึ่งนี่ก็เรียกว่า เป็นนวัตกรรมนะครับ ซึ่งทางแอปโก้ก็ได้รางวัลเป็นนวัตกรรมแห่งชาติไทยเลยนะครับที่จะ กว่าที่จะมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ มาสัพเพเหระเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพนะครับ เพราะมันมีอยู่คำคำหนึ่งซึ่งผมไปเจอใน สื่อโซเชียลอันหนึ่งของ The Standard นะครับเขาก็ตั้งชื่อรายการเขาว่า Health ที่แปลว่าสุขภาพ Health is the new wealth สุขภาพเนี่ย คือความมั่งคั่งใหม่สำหรับในยุคปัจจุบัน เพราะอะไรก็เพราะว่า ด้วยความก้าวหน้าอันนี้ผมก็คิดเอาเองนะครับด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางการแพทย์ อะไรต่างๆเนี่ยทำให้ คนเราเนี่ย สังเกตคนเรา ถ้าเทียบกับอดีตเนี่ยจะอายุยืนขึ้น ในทางชีววิทยาเนี่ยเขาบอกว่านี่ผมก็ฟังเข้ามานะครับว่า อย่างมนุษย์เราเนี่ย สามารถมีอายุได้ถึง120ปี แต่ ในความโลกความเป็นจริงคนที่จะมีอายุถึง120ปีนี่ก็หายากมากฮะ แต่ก็มีนะครับมีแต่น้อยมากน้อยมาก แต่ว่าในทางหลักชีววิทยาทำไมเขาถึงบอกว่ามนุษย์เราสามารถมีอายุได้120ปีก็เพราะว่า นั่นก็หมายความว่า ถ้าคนเราเกิดมาแล้วใช้ชีวิต ตามธรรมชาติแล้วธรรมชาติไม่ได้เสียสมดุลอย่างทุกวันนี้นะฮะ แล้วก็กินอาหาร ที่มีประโยชน์ สามารถมีอายุยืนได้ถึง120ปี แต่ในโลกความเป็นจริงคือทุกวันนี้คนเราอายุ จริงๆถ้าเทียบกับคนโบราณเนี่ยอายุยืนขึ้นแต่ว่า ถ้าเทียบกับ อุปสรรคจากโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยทำให้ หลายคนอายุสั้นเพราะว่าเจ็บป่วย ก่อนเวลาอันควรก็คือ อายุก็คืออยู่ไม่ถึง ในเวลาอันควรเพราะโดยเฉลี่ย ถ้าเป็นคนไทยว่าผมว่าตอนนี้โดยเฉลี่ยอายุคนไทย 70-80 ปีนี่ก็ถือว่ายืนแล้วใช่ไหมครับ แต่เราสามารถยืนได้ถึง100 ปีถ้า เราดูแลสุขภาพ ให้ดี เพราะนั้นผม จึงชอบสโลแกนนี้มากของแอปโก้ที่บอกว่าการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลเป็นมิติใหม่แห่งการดูแลสุขภาพ ความหมายก็คือ ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยถ้าเราไปศึกษา จะพบว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากก็คือร่างกายเราจะมีเขาเรียกอะไรนะ เม็ดเลือดขาวซึ่งจะมีมันก็มีชื่อเรียกหลายชนิดนะฮะผมสรุปสั้นๆคือมีเม็ดเลือดขาวเหมือนเป็นกองทัพอยู่ในร่างกายที่จะคอยปกป้องร่างกาย ไม่ให้ สิ่งแปลกปลอมเชื้อโรคทั้งหลายเข้าสู่ร่างกาย แต่โดยธรรมชาติของคนเราเนี่ย เราพูดง่ายสังเกตไหมครับคนเราเนี่ยทำตัวเองก็คือว่า ฝีมือมนุษย์ทั้งนั้นนะอย่างภาวะโลกร้อนภาวะโลกเดือดนี่ก็เกิดจากฝีมือมนุษย์ทั้งนั้นทำให้สร้างภาวะเรือนกระจกทำให้โลก ร้อนขึ้นแล้วก็พอโลกร้อนปุ๊บ ระบบนิเวศอะไรต่างๆมันก็จะ เสียสมดุลไปเลยนะครับ ผม เครื่องหนึ่งมี ระบบมันแจ้งมาว่าให้ผมเข้าไปดู Live ตัวเอง pop-up เด้งมาลืมเลยพูดถึงไหน <laughs> อ๋อ พูดถึงเรื่อง ภูมิคุ้มกันในร่างกาย ซึ่งก็คือเม็ดเลือดขาวนั่นเอง เม็ดเลือดขาวเนี่ย เท่าที่ผมฟังมาแล้วสรุปได้เนี่ย มันก็จะมีอยู่ 2ประเภทประเภทหนึ่ง คือเป็นเม็ดเลือดขาวที่ สร้างแอนติบอดีฮะสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย ขณะที่เม็ดเลือดขาวประเภทหนึ่งเขาเรียกว่า มันจะเหมือนกับเป็น ผมไม่แน่ใจว่าใช้ศัพท์คำนี้ จะผิดกฎไหมเพราะแต่ว่า AI ดูบริบทเอาแล้วกันครับ คืออาจารย์พิเชษใช้คำว่า killer T cell ก็คือว่าเป็นเม็ดเลือดขาวที่ จะไปเขมือบกินพวก เชื้อโรคต่างๆที่เข้าสู่ร่างกายนะครับ ซึ่งโดยธรรมชาติเนี่ยร่างกายเราก็มีเม็ดเลือดขาวอยู่แต่ว่า ด้วย มลภาวะ ด้วยสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆที่ทุกวันนี้มันแย่ลงมากๆโดยเฉพาะเรื่อง PM 2.5 เนี่ยก็ทำให้ร่างกายเรา ขาดเขาเรียกภูมิต้านทานลดลงอันเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาวอาจจะแบบ หายไป ไม่อยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสม แต่ถ้าเรา ดูแลสุขภาพตามธรรมชาติด้วยการกิน อาหารที่มีประโยชน์ ตามหลักโภชนาการแล้วเนี่ย ภูมิคุ้มกันเราก็จะกลับมาได้นะครับแต่นั่นก็หมายถึงว่าเราก็ต้องกินในสัดส่วนที่เยอะมากๆอย่างกินผักกินผลไม้ก็ต้องกินเป็นกิโลกิโลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นจึงเป็นที่มาว่า ถ้าคุณไม่รู้จักอาหารเสริม ความตายก็กำลังจะคืบคลานเข้ามา นั่นก็คือว่า ในเมื่อเราไม่สามารถ กินพืชผักผลไม้ได้อย่างธรรมชาติเป็นกิโลกิโลได้เนี่ย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยนั่นเองนะครับ